สวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม A Little
To the left เย
to the Left นะฮะ
้
มันเป็นเกมแบบว่าเกมแบบปริศนานะ แก้ปัญหาอะไรเงี้ย
เออมันเป็นเกมแบบว่าเหมือนมีของมาแล้วก็ให้เราไป fit in ในที่ต่างๆอะไรเงี้ยที่มันเหมาะสมหรือว่าแบบจัดเรียงของวางให้ถูกที่อะไรเงี้ยเว้ย
เออ
ซึ่งเราอะไปเห็นฝรั่งเขาเล่นกันมา
ใช่
เออแล้วเราก็เลยแบบว่าลองซื้อมาเล่นบ้างสิ <laughs> แล้วมันก็แบบว่าสนุกดีแบบว่าเพลินๆดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูแบบว่าบางด่านแล้วกัน
ที่เราจะมาเล่นกันอะวันนี้มันเป็น ดี แอล ซี เหรอ
เออ มันเป็นเหมือนเหมือนตัวไฟล์เสริม
เออ มันเป็นแบบแบบเสริมขึ้นมา
เออ ตัวเกมเสริมอะไรเงี้ย
คือเกมหลักอ่ะ มันก็คือ A Little to the Left ส่วนอันที่ซื้อเพิ่มมา มันเพิ่งออกมาใหม่ เมื่อสิ้นเดือนที่แล้วเออ
เออ
มันชื่อภาคว่า Cupboards and Drawer
เออ
เออ ก็คือแบบว่า feel แบบว่าลิ้นชักต่างๆ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่า เออ น่าสนุกดี ก็เลยลองซื้อมาเล่นดู มันเป็นแบบภาคเสริมขึ้นมาอีกอะไรเงี้ย
ไปลองเล่นกันเลย
เออ
ก็กดที่ตรงนี้
นั่นแหละ
แล้วก็เลื่อนไปอันแรก
เออก็
โอเค
นั่นแหละ ด่านแรกนะฮะ
อ่ะ เอ็มเป็นคนกด
เขาเล่นเหรอ
ง่าย
อุ้ย อันนี้น่าจะต้องแบบว่า ให้ fit in ของลงไปในตู้ อันนี้ นี่เห็นไหม
ๆ เออ
อันนี้ก็ต้องแบบว่า
มันก็มันก็เพลินๆอ่ะ เล่นคนถ้าคนเล่นก็เพลินๆดี
เออ ใช่ แล้วว่าบางที อ้าว มันมี อ๋อ แล้วก็อันนี้น่าจะอยู่ข้างบนไหม ข้างล่าง เอ๊ะ เห็นไหม ผ่านแล้ว
ง่ายๆ ประมาณนี้รูปแบบของเกมอ่ะก็จะประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้
ก็แบบว่าเพลินๆดี โอ้โห อะไรวะเนี่ย
โอ้ทำอะไรวะเนี่ย อ๋อ อ๋อ อันนี้เขาเห็น เขาเห็นคนเล่น นี่ไง มันมีลิ้นชักสองฝั่ง
อ่า
แล้วเราก็แบบว่า fit in ของลงไปอะไรเงี้ย แต่เอา เอาออกมาก่อนเลยแล้วกันนะ
ไอ้เหี้ยคือโต๊ะแม่งอย่างเลอะอย่างรก
อันนี้เราทิ้งได้ไหม ทิ้งไม่ได้ด้วย เอาออกมาก่อน เอาออกมาก่อน อันนี้วางนี่ได้ไหม ไม่ได้ ดูใหญ่ไป อุ้ย
ใช่เหรอ
อุ้ย ไม่น่าจะได้ มันดูลงพอดีเลยอ่ะ อันนี้ไง <laughs> ใส่ไปก่อนแล้วกัน
ไม่ใช่
ใส่ <laughs> ไปก่อนแล้วกัน อันนี้เอามา เอามากองกองไว้ก่อนอะ เดี๋ยวเราหาไม่เจอ
เออของขึ้นมาไว้บนโต๊ะก่อน
อันนี้ไหม เฮ้ย นี่ไง อันนี้น่าจะอยู่อย่างนี้
เออ
เอาผู้กันไปใส่ มีอีกไหม เว้ย มันเป็นแบบช็อกอะอันนี้ ช็อกยังไง
ย่า
<laughs>
กูแล้วช็อกกันนี้อ่ะ
อย่างชอบ อันนี้ไว้ไหนได้ อันนี้ไหม คิดว่า นี่มันต้องวางสลับกันใช่ไหมปะ
มันไม่กึกเลยอ่ะ
ไม่
รอมาก่อน รอมาก่อน
<laughs> ลองก่อนไง
ก็นี่ไง เอาเอา
นี่ไงนี่ไงเราเราขยับไง
เอาผู้กันมาใส่ให้หมดก่อน
เนี่ย
เออ
มันต้องใช่ดิ คู่กันนี่น่าจะต้องเรียงปะ ไม่รู้ ไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ ไม่น่าใช่ นี่ อันนี้ไว้นี่ปะ <laughs> ใช่เหรอวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ได้ไหมนี่ไง นี่ไว้ไหนอะไว้นี่อะ ไว้ก่อน เนี่ยอันนี้เนี่ยเฮ้ยอันนี้มันพอดีอันนี้ไม่น่าจะต้องสลับเนี่ยแล้วก็บางทีมันต้องแบบว่าให้รอยมันต่อกันด้วยเว้ย
เออ เหรอวะ
ใช่ แล้วก็ อันนี้น่าจะไว้นี่ไหม ไอ้ลวดขดเนี่ย
เออเออ
นี่มันลงล็อก อีหนังยางนี่ยังไงเนี่ย
มันใช่เหรอวะ
นี่ไง เอ๊ะ
เออ
ใช่วะหรืออันนี้ อันนี้ไว้นี่ นี่ไงลงล็อก
เออ
อันนี้อะ
แล้วนี้ก็เรียงยางลบไงข้างล่างดิเรียงยางลบข้างล่าง
ยางลบข้างล่างคืออะไรอะ มันเป็นช็อค
ไม่คือมันเป็นเหลี่ยมอ่ะเออ
นี่ไงนี่ไง
เรียงลงไปหาเล็กอ่ะ
จริงเหรอ
อ่ะมันหายไปไหนวะ
มันดูไม่ครบปะอันนี้ไว้ไหน อันนี้เหรอ ใช่เหรอวะ มันมีลิ้นชักแค่นี้ใช่ปะ
เออของมันหมดเลยใช่ปะ ไม่มันต้องเอายางลบข้างบนมาหรือเปล่า
หมดแล้ว อ๋อนี่ไงอันนี้มันเป็นช็อค นี่ไง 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 กึ๊บ นี่มันจะกึ๊บหนึ่งเลย นี่ไง พอดีเลย
เออ แล้วอันเนี้ยอันเนี้ยคงไม่ใช่ป่ะอันนี้ที่ใส่ตาป่ะ
อันนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง นี่ไง
เออ
แล้วก็อันเนี้ยไว้ในนี้ เขาเป็นแบบว่าพวกขี้ยางลบ ขี้ไม่ใช่ ขี้ดินสอ
ที่ดินสอ
จะวางยังไงให้มันพอดี
อ่ะโอเคก็
ไม่ใช่
ยัง
เนี่ยมันตรงนี้แหละถูกแล้ว แต่ว่า แต่ว่ามันต้องวางให้มันแบบให้มันลงล็อกอะให้มันพอดีอะเดี๋ยวเราเอาลองออกมาเรียงกันดิ ยังไงนะสิ นี่ไง
เออ
นี่ไง นี่ไงมันมีกึกของมันอยู่ มันเป็นร่อง นี่ปะ
เออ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 ด้านบนด้านบนอันนี้อันนี้อันนี้ข้างบน
ไม่ใช่ ข้างบนคือนี่อ่ะเฮ้ย
เออ ปิดลิ้นชัก
ไม่กิ๊กอะมันไม่กิ๊กอะ
ไม่มันต้องปิดลิ้นชักวะ
นี่ไง นี่ไง เราต้องเรียงอันนี้ก่อนเหรอ อ๋อ อันนี้ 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 อันนี้ยังไม่เรียงสี อ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อะไรอ่ะ
สีไงเนี่ย สีมันไม่ มันต้องต่อกันเห็นปะ
อ๋อ โอเค
Very good
อันนี้ก็เรียนดินสอเลยแม่งอย่างง่ายเขาเรียกว่าเป็นดินสอและปากกานี่แหละ ใส่แม่งเข้าไปอ่ะ อ่ะ
ใช่ ต้องปิดปากกาด้วย
นี่ไง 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 แล้วอันนี้มึงยังไงเนี่ย
มันโดนซ้อนอยู่นี่ไง
เรียบร้อย ไม่เห็นผ่านเลย
มันยัง <laughs> มันยังอุ้ยที่เราต้องเรียงไอ้นี่ไงเรียงในขีดอะ เรียงขีดจากมากไปน้อยดีขีดปากกาเออ วางให้ลงแล้ว ผ่านแล้ว อุ้ยด่านนี้มีสี่ดาว
เย่อุ้ย มีสี่ดาวก็ต้องเล่นให้ผ่านทั้งหมดสี่ดาว
บางด่านน่ะทุกคนมันจะมีแบบว่ามีหลายดาวอะหมายความว่ามันสามารถเรียงได้หลายมันเรียงได้หลายแบบหลายวิธีอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยด่านนี้มีสี่ดาวเลยอะ
เออ
ภาคที่แล้วที่เราเล่นน่ะมีสูงสุดแค่สามดาวเองยังไงได้อีกอะ เอาปิดปิดปากกาให้หมดก่อน
เพราะว่าเรียงสีปะ
หาวใส่แล้วว่ะแต่มันเพลินมากเลยบางทีเล่นแล้วก็ง่วงนะเพราะว่ามันแบบดูเพลงมันดี
ใช่เฮียเพลงแม่งพากูง่วงกันเนี่ย
เรียงจากมนเหรอ เอ้ยเราลองเรียงจาก
เขาว่าเรียงสีปะ
จากรูป สีเหรอ
เรียงจากรูปอะไรอ่ะ
จากแบบจากรูปร่างอย่างเงี้ยเห็นปะรูปร่างข้างล่างอ่ะ อันนี้แหลมสุดอ่ะสมมตินะลองเพราะมันได้ตั้งสี่เวอะ สมมติอันนี้แหลมสุดแล้วก็อันนี้ลองมาหน่อย แล้วก็อันนี้ปะ
อืม
แล้วก็มาเป็นอันนี้ อันนี้แบบป้านสุดไง ว้า
เออ
เห็นปะ
อ่ะสองดาวแล้ว
สองดาวแล้วเว้ย
กดใหม่
ปิดปากกากัน
คือมันก็ไม่ง่ายแล้วมันก็ไม่ยากนะเว้ยแต่บางด่านมันก็ต้องแบบมันก็ต้องงมหาหน่อยอ่ะ
เออบางด่านก็แบบว่าบางด่านอะรู้แล้วด้วยนะว่าแบบว่าจะหาทางออกยังไงอะแต่แต่วิธีการที่จะทำให้ได้ตามที่เราตั้งใจอะยากมากอะไอด่านเรียงกล่องเมื่อวานอะ
อืม เฮ้ยเขาว่าอันนี้ว่ะไอ้เฮียเรียงเรียงไอ้ข้างบนนี้แน่เลยอ่ะ
ความสูงอันนี้เหรอความสั้นยาวอะอันไหนสั้นอันนี้สั้นสุดอะลองดูลองดู
เออ ใช่ป่าวะใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าปอกปากกา
เออเออก็ปอกปากกาที่แบบสั้นไปยาวอะใช่ปะ
อืม
น่าจะอันนี้ป่ะสาม
อืมอืม
แล้วก็สี่
อืม
ห้า หก ไม่กิ๊กอะ
ไม่กิ๊กอ่ะเออ อะไรวะ
อะไรอะ ไปทางไหนได้อีกอะ อันนี้ไหมแบบว่าทิศของไอเนี้ยปอกปากกาแบบจากหันอย่างเงี้ยแล้วก็มาเป็นอย่างเงี้ย
ใช่เหรอวะ
เออไม่รู้ก็ดูดิมันแบบ
ไม่มันทำไม่ได้ครบมันไม่ครบ
อันเนี้ยลองดูเนี่ยมันมีซ้ายขวาไงซ้ายสุดขวาสุดอะ อันนี้อันนี้ไว้ฝั่งนี้
ไอ้งูตรงกลางเหรอ
อันนี้ไว้ฝั่งนี้ใช่งูอยู่ตรงกลาง อันนี้แล้วก็อันนี้อยู่ฝั่งนี้อันนี้อยู่ฝั่งนี้ อ้าถูกเห็นไหม
เออ เออ
อีกอันหนึ่งเว้ยรัก
อีกหนึ่งดาว
ยังไงนะสิ เรียงอะไรได้อีกอะ
อืมเรียงสีป่ะ คู่ สีสีมันไม่ได้นะ
หรือปอกปากกาลองใหม่ไหม
หรือว่าเราอาจจะต้องเรียงจากอีกด้านไปอีกด้าน
ไม่ด้านไหนก็ได้ซ้ายหรือขวาก็ได้ดิ กี้เราอาจจะใส่ไม่ลงหรอกป่ะ อ๋อถูก
เฮ้ย อะไรวะ
ความสั้นยาวเมื่อกี้ที่รักบอกอะถูกแล้ว สุดยอด
ด่านต่อไป
แปลว่าเมื่อกี้เราอาจจะแบบไม่ไม่ลงกึกของมันอะ
อ่ะโอ้โหไม่ชอบด่านอะไรอย่างนี้เลยว่ะ
ทำอะไรอะอ๋อไอ้นี่ไง
แม่งปวดตาชิบหาย
จัดเรียงดอกไม้อะให้มันลงล็อกอะนี่ไง
ลงล็อกอะไรอ่ะ
นี่ไงมันมีมันมีมันมีลายอยู่นี่ไงเห็นไหมเราต้องหาดอกไม้มาฟิตอะ
เนี่ย
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย อันนี้อยู่ไหนอะ นี่ อยู่ไหนอะอันเนี้ย
เนี่ย
ดอกไม้ขาดอะ
ใช่เหรอ
ใช่นี่ไงนี่ไงแล้วก็มีนี่
อ๋อ
อันนี้อยู่ไหนอะ
นู่น ซ้ายนู่น
อันนี้อยู่ไหนอะ อันนี้ไง นี่
นั่นแหละ
อยู่ไหนอะอันเนี้ย เอาไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้
อันไหนไม่มีก็ทิ้งเอ้ยเขาว่าอันนี้ไหมอยู่นี่อยู่นี่
นี่เหรอ
เออ
เออนี่ไงแล้วก็ต่อยอด
แล้วก็ต่อ เอาเว้ย
นี่
แม่งไม่ยากว่ะ
อันนี้
แต่มันก็ไม่ง่ายอ่ะ
ได้อยู่ อยู่ไหนอยู่นี่ นี่เราก็ไป เราไปเทียบทุกอันเลย
นู่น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 วาง วางนู่นวางในในดอกไม้น่ะ
นี่หรือเปล่าวะ อู
เออ้
ยังไม่ครบ
หายไปไหนหนึ่งอัน มึงหายไปไหนเนี่ยอ้าว
อ๋อนี่ไง เย้
โอ้
อุ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยอยากจัดการ
ไอ้เหี้ยเอ้ยอันนี้มันห้องอะไรเนี่ย
มันคือใต้ซิงค์อ่ะ นี่ใช่ไหมแขวนได้ไหมอุ้ย
หายไปเลยเหี้ยพังแล้ว เออ มาละหนึ่ง
แล้วอันนี้อ่ะ
ไปสอง ไปสามไอ้เหี้ยมันวางซ้อนกันได้เลยด้วยเหรอ
ไม่รู้ นี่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 ต้องแขวนเอาเอาไอ้ถังนี้ออกไปก่อนเด้นี่อุ้ย ใช่หรือเปล่าอันนี้ลองแขวนดู
ไม่ได้มีที่แขวนวะ
นี่อันนี้มันที่แขวนไม่ใช่หรอ อืมไม่ใช่หรอ ไม่ใช่หรอ ยากแล้วเริ่มยากแล้ว
เออทิ้งแม่งแต่บนนั้น
นี่อะแหวะ อ๋อนี่นี่นี่เขาคู่กันอย่างนี้อ๋อ
ไม่ใช
เฮ้ยหรือว่าทิชชู่มาวางข้างล่างอะ
่
เนี่ยมันอาจจะใช่ก็ได้นะเอาอีนี่เอาไว้กัน ฟึบ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมวิใช่
เออ
และนี่อ่ะอีนี่มันดูรกจัง
ข้างหลังข้างหลัง
นี่ป่ะแขวนเฮ้ย
เออ
สึกใช่
เออนั่นแหละตรงเว้าตรงเว้าตรงนั้นอะ
เฮ้ย อ๋อนี่ไงมันจะมีเว้าอยู่ มันจะมีเว้าแบบเว้ายังไง
วอลเวกฮอส
เฮ้ยใช่ไปเป็นนักบอลซะแล้ว นี่ไงเห็นว่ามันจะมีล็อกเว้ย
เออ อันนี้ไม่น่าอันนี้ไม่น่าใช่
นี่นี่อยู่ไหนเนี่ยอีนี่อยู่ไหนเนี่ยนี่
เออ
อันนี้แปลว่าอันนี้ไม่ได้อยู่บนนี้ละ อันนี้น่าจะอยู่บนนี้
ไม่ใช่ ใช่เหรอ
ใช่นี่มันมีกึกของมันอยู่
ซ้อนก็เออมันซ้อนกันได้
นี่ไงแปลว่าอันนี้ต้องอยู่ตรงนี้เฮ้ยใช่วะ
อืม
ทำไมมันดูไม่ป๊อกอ่ะ หรืออันนี้ต้องอยู่ฝั่งนี้
เออ ฮะเนี่ย
อุ้ยมันมีเทียนด้วย เทียนอยู่ในนี้ได้ไหม
เออ แล้วเนี่ยวางดีๆดิ
นี่ไงอันนี้วางนี้
เออ
อันนี้วางนี้
อ่า
สุดยอด
ด่านนี้มีแค่ดาวเดียว
อืม
อาบน้ำแหม
เล่นกับมันปะ
อาบน้ำแหม
เหมียวเหมียว เอาให้แบบว่าให้เล่น
ด่านเฮียอะไรครับเนี่ย
ให้เล่นกับน้อง
เออ
นี่อะไรอ่ะ
โอเคอันนี้กินจัดแซนด์วิชจัดอาหาร
อ๋อมันมีถาด
อาหารเที่ยง
อันนี้ออกกัน อุ๊ย ทำไมของมันเยอะจังอะ
ใช่ละ โอเค
อันนี้
อันนั้นแหละ เออ
<laughs> ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เอาผักไอเนี่ยมาเรียงต่อกันไอไอขนมปังอ่ะ เออเออใช่เหรอวะ
เอ้ยเป็นไปได้ นี่ไงนี่ไง ได้ไหม
ไม่ได้กึกอ่ะ
แต่มันดูมันมันดูพอดีเลยอะ เอี่ยงวะ
เอี่ยงมากๆเพื่อน
อ๋อนี่แน่เลย อย่างนี้ปะ
ๆเออ
ครบไหม
โอเค ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อนี่ไง
เออ
เฮ้ย เข้าท่าว่ะ อ๋อนี่ไงปะโถ ใช่ปะ ใช่ปะวางตรงไหนดีอะ มันเหมือนเกือบจะใช่แล้วแต่ว่ามันไม่ถูกว่ะ อยากลองดิเกือบแล้วเขาว่าอะไรประมาณนี้แหละหรือว่าหรือว่าเอาหัวมาชนกันเอาหัวมันมาชนกันเปล่า เอาหัวมันมาชนกันดิ
อ่า เรียบร้อย เกมมันก็ไม่ได้ยากนี่หว่า
เออเนี่ยอันเนี้ยอะลองดู <laughs> อันนี้คืออันนี้ปวดหัวมากมากเลยเวลามีแบบมีแต่ตะปูมาให้แล้วให้เราลองแขวนของอะ ไม่ได้มัน
เยี่ย
<laughs> มันซ้อนกันไม่ได้
พายอีกอันหนึ่งหล่นไปด้วยไอ้เหี้ย
อันนี้น่าจะแบบเนี่ยนี่นี่อันนี้เป็นที่เสียบมีดปะ
ไหน
อันนี้เนี่ยไอแถบเนี่ยนี่ไงนี่ไงแบบวางมีดอย่างเงี้ยได้ปะ อ๋อไม่ได้หรือว่าเป็นแบบนี่ไงเป็นแม่เหล็ก
เอาเป็นแม่เหล็ก
เนี่ยไม่เคยเข้าครัวไงเธออะ อันนี้วางไง แล้วมันวางยังไงอะ
ไม่ใช่เหี้ยแค่ที่แขวนก็ไม่ใช่แล้ว
ก็ไม่รู้ <laughs> ลองดูก่อนนะ
ไม่ใช่ว่ะมันไม่มันไม่น่าจะกึกตรงเนี้ย หรอวะ ไม่เพราะว่ามันยังมีตะปูอีกอันนึงเอ้ยมันมีแม่เหล็กตรงนี้อีกอันนึง
เดี๋ยวดูนะ ไหนตรงนี้มันไม่มีแล้ว
อ๋อเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้ใส่ไปก่อนไงนี่ไง ไม่ใช่ <laughs> หล่นหล่นมาแล้ว นี่ไงนี่ไงมันมีมีดอันเล็กด้วยอ่ะสมมติเอามีดอันเล็กมา กึกตรงนี้ได้ไหมเฮ้ยมันมีดมันเรียงไซส์ว่ะเธอ
เออเออ
นี่อะไรวันนี้เฮ้ยมันมีอีกอันหนึ่งอะ
นี่นี่อีโต้ไง
นี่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 ไม่ใช่อีโต้ต้องแขวน
ไม่ไม่ก็เลื่อนเลื่อนดูไม่ก่อน
เดี๋ยวนี้ เย้ย
เออเดี๋ยวมันพาอันอื่นหล่น นั่นไงกูว่าแล้ว ไม่ใช่
นี่มันจะอยู่ตรงไหนได้อะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
ได้ได้อยู่ได้ไงวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันก็ไม่มีตรงอื่นแล้วอะ
ข้างบนไง
เอ้ยหรือว่าอันนี้มันต้องอยู่ตรงนี้วะใช่ไหม
เออเออมันมีดอ่ะ
เนี่ยอันนี้ออกก่อนอันนี้อันนี้เป็นมีดแล้วก็อันนี้เป็นมีดเฮ้ยแต่ว่ามันดูเป็นกองแก๊งอะ มันดูกระดองกระแดงมากเลยเฮ้ย นี่แต่มันดูไม่ได้
ใช่เหรอวะมันไม่น่าใช่อ่ะไม่น่าเข้าคู่กันอ่ะ
เออวางอันนี้ก่อนแล้วกันแล้วอันนี้วางไงอะ
อ้าว
นี่ต้องวางเหรอ
โยนทิ้งออกนอกประตูไปดิไอ้เหี้ย <laughs> อะไรวะ
เนี่ยไม่ตั้งใจเล่นเลยอะ
เฮ้ยโอ้ยพี่ไปไว้ข้างบนทำไมอ่ะ
อันนี้มันกึกได้เว้ยเรื่องอันนี้อะ
มันคือได้ทุกอัน
ไม่แต่ว่าแล้วตรงนี้มันมันแขวนอะไรอะมันอันกระป๋อยร้อยหนึ่งอะ
แค่นั้นแหละ แขวนตรงนั้นเองเออ
ไม่ได้อะ
เอาเอาเอา จริงเหรอวะไอ้นี่มันต้องอยู่ตรงนี้จริงๆเหรอวะ เอา ไม่เอามาลงมาอีกแล้วเอ้ย
อุ้ยนี่ ไม่แล้วอันเนี้ยแขวนอะไรเออมันพอดีไง
มันพอดีนี่ ไม่มันต้องเอาอันนี้หนีบหนีบอันนี้ป่ะเออได้ได้ได้แล้วได้ได้แล้วอีกอันเดียวอีกอันเดียวอันนู้นไว้บนไว้บนซ้ายนู่นไว้บนซ้าย
นี่เหรอ
เออ
แล้วมันมีมีดนี้อีกอะที่รัก มีดนี้ไว้นี่เหรอ
ไม่ใช่อ้าวร่วงหมดแล้ว เละแล้วเฮียเละแล้วเอ๊ะ มีกิ้งมีกิ้งเหมือนกัน
เดี๋ยว อย่าดิอย่าซน
กูว่าถุงมืออยู่ข้างบนปะ
แต่ว่ารูมันไม่ครบอะ
ถุงมืออยู่ข้างบนแล้วไอ้นี่อยู่ด้านนี้เอาถุงมือไว้ข้างบนนี้ ไอ้นี่อยู่ด้านนี้
ไอ้นี่มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้มีดอะมีดอะ
หมายถึงอะไร
เออ
นี่อยู่ด้านนี้
เออ
ถุงมืออยู่นี่เหรอ อันนี้ไว้นี่อ่ะ ไอ้นี่มันดูไม่เข้าที่อ่ะแล้วไอ้นี่อยู่ไงอ่ะ
เออ
ทำยังไงวะเนี่ย
ถุงมือกูหล่นอีกแล้วไอ้เหี้ย
มันจะมันจะเกิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่มันไม่มีที่ใส่อันเนี้ย
เงี้ยว
อีนี่อยู่ยังไงอ่ะมันต้องอยู่ยังไงอ่ะอยู่ในตู้อ่ะ
อ่ะวันนี้เราก็จบกันที่ด่านเฮี้ยนี่แหละ <laughs> เพราะว่าดูแล้วไม่น่าผ่าน
ไม่ท้อเลย
แล้วเราไม่แล้วเราจะไม่เปิดเฉลยดูเลยทั้งสิ้นบอกให้เราจะเล่นเองไม่แล้วประเด็นบ้านกูก็ไม่มีที่เก็บของแบบนี้ด้วย
ไม่แล้วต่อให้เรามีเราก็ยัดยัดไปโดยที่เราไม่ได้สนใจก็ใช่ปะ
เออ คือเราไม่ได้ไลฟ์ไงถ้าไลฟ์ปุ๊บเราให้คนบอกได้ไง
นั่นน่ะสิ
เออ
เราลองวันหลังเราลองเปลี่ยนมาไลฟ์บ้างไหม
กลัวไม่มีคนดูไง
อุ้ย
<laughs> เอ้ยนี่มันมันมันครบแล้วนะ
มันครบแล้วแต่ว่าอันนี้มันไม่มีที่อยู่อ่ะ
เอาเลย
นี่ไง เฮ้ยมันมาถูกทางแล้วที่รักแต่อันนี้อยู่ตรงไหนแปลว่าอย่างอื่นน่ะ
ไอ้นี่อยู่ตรงนี้ไอ้นี่อยู่ตรงนู้นไอ้นี่อยู่ตรงนี้
อยู่นี้เหรอตรงนี้มันเต็ม
เออแล้วเรียงแล้วเรียงจากใหญ่ไปเล็กไง
แล้วเรียงใหม่อ่ะอ่ะเรียงใหม่ ไว้ เกือบละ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 
กิ้งไหม
เรามาถูกทางแล้วที่รัก มันยังมีของที่อยู่ผิดที่อยู่อ่ะแต่เรามาถูกทางแล้วอ่ะเนี่ยอันนี้หรืออันนี้มันจะต้อง
เออแล้วมีดไว้ข้างล่าง นั่นแหละอันนี้ขึ้นไปข้างบน เออ
เห็นไหม สุดยอดเลย มันมีสองลิ้นชักนี่
โอ้โห
เอี่ยงวะเนี่ยเอี่ยงมากเลยอะเพื่อนๆ
เอออย่างว่ามากเพื่อน
<laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเขาเห็นแล้วนี่ไง ไม่ใช่
ๆไม่ใช่เหี้ย
อันนี้ปะ
เผลอๆไม่ได้อยู่ลิ้นชักนี้ด้วยไอ้เหี้ยเลยอยู่ลิ้นชักหนึ่ง
ชีวิตมันเศร้าอะ
เอ้ยหรือว่ามันของของถ้าอยู่ในลิ้นชักนี้ก็คือลิ้นชักนี้หรือเปล่า
ไม่น่าไม่น่าใช่
แล้วถ้าเอาจะเอาไปอีกลิ้นชักหนึ่งอะทำได้เหรอ
นี่ไง
อ๋อโอ้โหเหี้ยแล้ว
โชว์ skill ไปหนึ่งที กลับลงมานี่ อันนี้นะฮะ อันนี้นะฮะไอ้ยถูกด้วยวะ ทำมันเล่นไปปะโถ อะไรก็ไม่รู้
เออเออนั่นแหละ
อันนี้เหรอ
อืม
นี่เหมือนพั่วเลยอะ
ไม่ใช่ช้อน อันล่างเออ นั่นแหละ
สึกใช่
ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้อยู่อันนี้
นี่ไว้ไหนอะ
ออกไปก่อน นี่อยู่อีกอันนึง นั่นน่ะเออ ช้อนนี่อยู่อีกอันนึง นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวมาวางซ้อนกัน
อันนี้อะ
ไม่ใช่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่ อันนี้
ไม่ใช่นู่น เออ
สุดยอด
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ไว้ไม่ใช่ เออช่างมันเถอะ
สีดำนี่
นี่เหรอ
เออ
อันนี้อ่ะ นี่อยู่ตรงนู้น
อืม
เอ้ยเอาว่ะ
ไม่ใช่อันล่าง
อุ้ยเขาเห็นอันนี้ นี่
เออ
อ๋อ หรือว่าอันนี้มันคืออันนี้ไหม
เออ ซ้อนไปเออ
นี่มีไหม กึ๊ก สึกใช่
ลูกแก้วเหรอ่ะ
เออ
เสียงน่ารักว่ะ
เออ กึ๊ก หลอดไว้ หลอดนี่แน่เลย
เอออีกอันหนึ่งเออ
ซอส อ๋อ ใช่ นี่ได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เออ
เอี่ยงมากอะเพื่อนๆไหนซอสอยู่ไหนอะ อ๋อ นี่ไง อันนี้ไง นี่ไง
เออ
อันนี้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 เขารู้แล้ว
ยางยางยางไปอีกอันหนึ่ง
อันไหนคือยางอันนี้เหรอ
ยางนู่นเออไม่ใช่ยางหรอกมันคืออะไรไม่รู้
ข้างบนเหรอ นี่เหรอ
เออ
นี่เอ้ย มันต่อกันน่ะ
เออ
เฮ้ย สุดยอด very good ว่ะ
อ่ะข้าง
อันนี้อ่ะ
ๆนู่นเรียงกัน
ไม่ เดี๋ยวดิ
ไม่ต้องต่อจิ๊กซอว์อีกเออ แล้วอีกอันหนึงเป็นกรรไกร
กรรไกรคืออะไรอ่ะ
ขึ้นดิ นั่นอะคลิปอะ
กรรไกรคืออะไร นี่เหรอ <gasps> Oh my god
อ้า อ่ะ ก็ประมาณนี้
เออ พอแค่นี้ก่อน
ใช่สำหรับเกม A Little to the Left
แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเรามาเล่นต่อ
ใช่ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็มาเล่นต่อ เอาเล่นด่านไปเรื่อยๆอ่ะมันก็มีหลายด่านอยู่
มันมีหลายด่านอยู่เหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็บางด่านอ่ะมันมันสามารถทำได้หลายวิธีอะไรเงี้ยเออ มันก็สนุกดีว่าแบบว่า
เออ
เฮ้ย เราต้องไปยังไงต่อวะอะไรเงี้ย หรือว่ามันสามารถพลิกแพลงไปในด้านไหนได้อีกอะไรเงี้ย
ใช่ โอเค เอาไว้มาต่อคลิปหน้า
โอเค ไปต่อคลิปหน้านะคะ
จัดไป
แล้วก็แบบว่าใครมีเกมอะไรหนุกๆแนะนำที่แบบว่าเล่นด้วยกันได้หรืออะไรเงี้ยลองแนะนำมาดูนะ
เออ
เดี๋ยวเผื่อเราลองไปดูว่าเล่นได้ไหม
โอเค
ฝากช่อง โหวกเหวก channel ด้วยนะฮะ
โหวกเหวก channel
แล้วก็
ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ
อัพ short ทุกวันนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ